เปิดบ้านใหม่ของโป๊ปธนวรรธน์ย้อนฟังคำพูดถึงเบลล่าเกลียดกันนอกจอจริงหรือไม่คะย้อนฟังคำพูดของเบลล่านะคะที่ทางด้านของหนุ่มโป๊ปเองเนี่ยออกมาเปิดเผยพร้อมกับเปิดบ้านหลังใหม่ค่าตัวพุ่ง50 ล้านดราม่ามาแทนที่เวียเพราะว่าคันหาคบผู้หญิงหลายคนจริงหรือไม่มาฟังกันค่ะเป็นคู่ที่กระแสความจิ้นยังคงแรงต่อเนื่องนะคะสำหรับคู่ของโป๊ปธนวรรธน์และเบลล่ารานีคู่พระนางที่จับมือกันโด่งดังกันแบบพลุแตกค่ะจากบุพเพสันนิวาสละครสุดฮิตที่เคยสร้างปรากฏการณ์ของบ้านเมืองเมื่อ3 ปีก่อนหน้าในด้านความสัมพันธ์ของโป๊ปเบลล่าเองหนุ่มโป๊ปก็เคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเบลล่าด้วยนะคะว่าเป็นพี่น้องที่ร่วมงานกันแบบดีมากๆเราเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมีโอกาสจีบเบลล่าไหมกับเบลเนี่ยคือเป็นพี่น้องกันเลยเป็นพี่น้องที่สนิทกันคุยกันได้ทุกเรื่องเลยครับกระแสเชียร์โป๊ปเบลล่ากลับมาอีกครั้งนะเชียร์ก็ดีเหมือนกันครับแต่ผมเองกับเบลเป็นพี่น้องกันจริงๆเรื่องที่น้องโสดผมก็รู้ครับซึ่งก็เป็นข่าวใหญ่มากๆข่าวดังมากแต่ผมไม่ได้ยุ่งเรื่องส่วนตัวของเบลนะคือผมคิดว่าเบลเนี่ยเป็นน้องจริงๆผมรู้จักกับเบลเองมา 6-7 ปีความรู้สึกเป็นพี่น้องเลยแหละแต่อนาคตผมก็ไม่รู้นะเบลล่าเองก็โสดตัวเราเองก็โสดครับโสด2 ปีที่พักผ่อนมาคือเราก็เปิดใจนะครับแต่มันก็ยังไม่เจอเพราะทุกคนเองก็อยู่บ้านกันหมดส่วนคนที่เข้าตาก็มีบ้างครับมันก็อยู่ที่ว่าก็คงต้องดูแหละครับ แต่ส่วนตัวเองเนี่ยไม่ได้คิดจะจีบหรอกแค่ชอบเฉยๆมันต้องมีบ้างคนที่เรารู้สึกว่าน่ารักโป๊ปเบลล่าเองก็ออกมาเคลียร์ข่าวลือค่ะว่าเกลียดกันจริงหรือไม่สาวเบลล่าเองก็เคยได้ยินกับพี่หนุ่มไงพี่หนุ่มเคยถามเบลไงก็คืออย่างที่บอกเลยว่าเราสองคนเองเนี่ยไม่ถูกกันก็ไม่มีใครไม่ถูกกันแล้วบนโลกใบนี้สนิทกันมากๆเลยครับเราทำงานกันมาหลายเรื่องจนเราเนี่ยรู้เส้นทางกันหมดแล้วคนที่เป็น partner ที่ดีมากๆในการทำงานของเราเคยดูในคอลัมน์ว่าไม่ถูกกันโป๊ปยืนยันว่าไม่มีครับผมกับเบลเองทำงานกันด้วยแบบดีมากๆสนิทกันมากๆเลยครับแล้วจะรักกันมีโอกาสเป็นแบบนั้นได้ไหมหนุ่มโป๊ปก็บอกว่าก็ยังไม่ได้มองมุมนั้นนะครับถ้าเป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆก็ไม่แน่ทางด้านสาวเบลล่าเองก็บอกว่าเข้าใจคืออินแหละอินกับหนังก็เข้าใจทุกๆอย่างทางด้านของหนุ่มโป๊ปก็พูดเสริมนะคะว่าผมไม่อึดอัดนะเข้าใจได้ทุกคนเขาชื่นชอบเราเราเนี่ยอาจจะแบบอยากให้เรารู้จักกันมากกว่านี้มันก็มีบางคนที่บอกเป็นพี่น้องกันไปดีแล้วเบลล่าเองเขาเป็นคนธรรมชาติปล่อยให้เป็นธรรมชาติแหละแหมงานนี้ก็คงต้องรอลุ้นแล้วค่ะความสัมพันธ์ของทั้งคู่แต่ณตอนนี้ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเขาเป็นคนที่น่ารักด้วยกันทั้งคู่เลยล่ะค่ะ